ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Namaste อินเดีย วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในครัวเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาทำปั้นแป้งเพื่อที่จะทำโรตีให้สามีเรานะคะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ร่อนแป้งก่อน แต่บางบ้านเขาก็จะไม่ใช้ที่ร่อนนะคะทุกคน แต่เราใช้เพราะมันละเอียด มันดูละเอียดกว่ากัน ทั้งชีวิตไม่เคยทำ ได้ผัวอินเดียนี่แหละทำ ทุกคนใครจะเอาผัวอินเดียคิดก่อนเด้ออ่า เราจะไม่ทำเยอะมากนะคะ เราจะทำเก็บไว้ประมาณ สองสาม วันพอ เพราะว่าแฟนเรากินคนเดียว เราจะไม่ทำทุกวัน แต่บางบ้านนี่คือเขาจะทำทุกวันเลยนะ เช้าทำ เย็นทำ ใครขยันก็ทำไปเถอะ ไม่ทำอะค่ะ ใส่น้ำค่ะ บางบ้านเขาจะใส่เกลือด้วยนะ แต่บ้านเราไม่ใส่ บ้านเราใส่น้ำอย่างเดียว แล้วก็ทำให้มันเข้ากันใส่น้ำทีละนิดนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะบางทีเรากะปริมาณไม่ถูกแล้วมันจะแฉะ แล้วมันจะปั้นยาก เดี๋ยววันหลังเรามาทำคลิปทำโรตีให้ดูด้วย วันนี้เอาคลิปปั้นแป้งไปก่อน เกลียดใครก็ให้นึกหน้าคนนั้นไว้ทุกคน กดกดกดลงไปนวดไปเรื่อยๆค่ะ มันเป็นเนื้อเดียวกันและเนื้อมันก็จะนิ่มๆหน่อย เสร็จแล้วเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเอาใส่กระปุกไว้ ดิอันนี้คือสำหรับสามวัน ถ้าเกินกว่านั้นมันก็จะดำไงคะ แล้วมันก็จะแบบเหมือนจะเสียเป็นไงคะทุกคนชอบกันไหม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ